สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel นะคะ โอ้งวดนี้ ในที่สุดความฝันแอดก็เป็นจริงค่ะ เบิ้ลมาแล้วนะคะ เบิ้ลมาแล้ว โอ้โห เลขดับนะคะ มา2ตัวเลยค่ะ หลุดกระจุยเลยนะคะ1แล้วก็มาดับตรงงวดพอดีเลยนะคะ นี่มาดับตรงงวดพอดีว้าย ดีนะไม่มาเลขอื่นมา11นะคะ หลุดนะคะ เลขดับบนหลุดเลยค่ะ หลุดกระจุยเลยนะคะ ดับล่างนะคะ ดับล่างดับผ่านนะคะ ดับล่างดับผ่านนะคะ ดับล่างให้ไปที่0นะคะ โอ้ย ข่อยเสื้อเลขดับหลาย หานเอ้ย29สวยขนาด เลขน้อยนิดเดียวเอง เอา ตายนะคะ ตายนะคะ ดับ9บนล่าง ดับอยู่แต่บนค่ะ ล่างดับไม่อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนี่ ตำแหน่งเดียวกันเลยกับเลข7นะคะ โอ้ยมีแต่แอดนี่ละดับพี่น้อง ข่อยกับบนแนมเลยแล้วหวยแอดไม่มี9นะคะ แอดกลับหัวเป็น6หมดนะคะ หลุดนะคะ หลุด เพราะว่าดับอยู่โอ้ยตำแหน่งเดียวกันเลยทุกคนแอดจำได้งวดนี้นี่มันตำแหน่งเดียวกันโอ้ยเหตุบาปข่อยคักเนาะ หลุดเด้อหลุดเด้อ อุตส่าห์ทำได้ชุดนั้นตรงๆเลยเนาะ โอ้ชุดล็อกนี้ก็ล็อกนี้ไม่ผ่านแล้วนะคะ จะเลิกใช้แล้วไม่ผ่านเลยเนาะ ไม่ผ่านเลยนะคะ หลุดเข้างวดหลุดหลุดงวดเข้างวดแต่47เนาะ มันออก47 4711เอาเลขติดล่าง เลขติดล่างนะคะ เลขติดล่าง เลขติดล่างก็เข้าไปนะคะ เข้าไป ที่2เนาะเข้าไปที่2ตารางก็โอ้ตารางก็หลุดค่ะหลุดค่ะงวดนี้อู้แล้วก็จับได้เบิ้ลได้หามด้วยนะเนาะ ชุดวินทุกคนชุดวินหลุดกระจุยเลยค่ะ หานมันเอ้ยเหตุบาปข่อยเนาะผู้ใดก็ได้ ทำไมมันไม่ดับ6วะ มันมาดับ9ได้ยังไงโอ้ยหลุดค่ะหลุด3ตัวยังหลุดนะคะงวดนี้ มันบ่แบ่งตัวอื่นพี่น้องมันเอาไปกองข้างหน้าหมด หลุดนะคะหลุด เอามันคือเลื่อนยากแท้รอบนี้ เอา เลขวิ่งก็หลุดหมดนะคะ ไปออมสินหมดเลยเนาะ8 8ไปออมสินหมดนะคะ เข้าออมสินหมดนะคะป้าชุดนี้ปังมากค่ะทุกคน เอาเบิ่งคักๆอุ๊ยตายแล้วปากกาโดนไอ้นี่ ทุกคนบอกลายตา ชุดนี้ปังมากนะคะ เข้าทั้งออมสิน นี่ไปออมสินเนาะ มาทั้งหวยไทยนะคะ โอ้ย เฮ็ดบาปข่อยคักเด้อ <laughs> แล้วแอดตัดแถบนี้ออกแล้วนะคะ เนี่ยตัดศูนย์ออก โอ้ยงวดนี้แอดบ่มีศูนย์บ่มีเก่า ดับแนวบ่เหลือแค่4คู่เองหานเอ้ย เบิ้ลช่วยชีวิตค่ะ411ช่วยชีวิตนะคะ โอ้ย <coughs> สายเบิ้ล เห็นไหมแอดจับได้เบิ้ลนะคะ แอดจับได้เบิ้ล โอ้เบิ้ลทั้งออมสินทั้งไอ้นี่เลย เห็นออมสินเบิ้ลนั่นแหละค่ะ เลยไปเพิ่มเบิ้ลอีกนะคะ เห็นออมสินมันเบิ้ล โอ้ยเบอร์สันคอยกระต่ายคือกันเนอะไม่งั้นก็ไม่คุ้มทุนค่ะ ที่แรกไปเบิ้ลน้อยนะคะ เห็นออมสินมันมาเบิ้ลคอยก็ไปใส่เบิ้ลเพิ่ม <coughs> รอดตายย้อนเบิ้ลโอ้ย เสียดายจังค่ะ ชุดนี้เอาใหม่เนาะ แอดก็กลับหัวเป็น26หมดค่ะทุกคน โอ้สูตรผ้าดับจังสิละข่อยสิเศร้าเสื้อสูตรข่อยแล้วเด้อพี่น้อง เลขดับ เอ้าเสื้อคือเก่าล่ะ อุ้ย ขนาดไปแค่4คู่นะนี่อันนี้ โอ้ ล็อกนี้เนาะ สวยทั้งนั้นเลยนะคะนี่ เอางวดหน้าเอาใหม่เนาะ เผื่อหมานเผื่อเฮงกันนะคะ11มานะคะ11มา47มาก็จะได้อยู่แล้ว ตัวเก่าอีกเนาะ อ้าวใครหมานใครเฮงดีใจด้วยนะคะ ใครหมานใครเฮงดีใจด้วยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ หวยลาวจะไปทางไหนก็ติดหวยไทยไว้หวยลาวเบิ้ลไว้เลยค่ะ กันเบิ้ลไว้นะคะหวยลาวกันเบิ้ลไว้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC สู้ต่อไปเนาะแอดก็รอดพอสายเบิ้ลค่ะ เลขดับพาตายนะคะ เลขดับโอ้เสียดายค่ะ ใครที่ไม่สนใจดับหมานไหม ก็ดีใจด้วยนะคะ ใครที่หมานที่เฮงแอดว่าหลายคนละค่ะ คงไม่เล่นเลขดับ เอ้ยไม่เล่นเลขเบิ้ลกันนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าก็จะปล่อยให้ไวๆนะคะ ปล่อยให้ไวๆดับบน1มา1 2ตัวเลยค่ะ อุ้ยสุดยอดค่ะ ทำไมแอดไม่เอา0ขึ้นมาข้างบนแล้วเอา1ลงไปข้างล่างเนาะ ว่าแล้วเหมือนจะดับไม่อยู่ เอาใครไปชุดนี้แอดดีใจด้วยนะคะ สูตรน้องใหม่เปิดตัวมาก็ โอ้ นางก็จัดเลยนะคะ ตรงๆเลยนะคะ29ตรงๆเลย สำหรับคลิปนี้สูตรนี้มันทำยังไงเลยแอดก็ลืมสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่ได้ กันนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ